สวัสดีค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้นะคะพามาดูต้นกล้วยนะคะ แต่ไม่ เป็นต้นกล้วยที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ต้นกล้วยของเราก็จะมี หลายอย่างนะคะ ที่จะประกอบด้วยรากกล้วยนะคะ หน่อกล้วยแล้วก็ลำต้นนะคะ ส่วนของลำต้นนี่ก็จะมีเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นกาบกล้วยนะคะ แกนข้างในเราก็จะเรียกว่าหยวกกล้วยนะคะ หยวกกล้วยนี่ก็ไปทำแกงได้นะคะ หรือไปทำห่อหมกก็ได้นะคะ ส่วนใบนะคะเราก็จะเรียกว่าใบตองนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ หลากหลายเลยทีเดียวสำหรับใบตองนะ เอามาห่อหุ้มสำหรับอาหารนะต่างๆ แล้วก็ ทำที่จะมาห่อขนมได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตามบ้านเรือนต่างๆ ก็จะเห็นกันส่วนใหญ่ก็จะปลูกต้นกล้วยกันนะคะ แล้วก็ใบตองนี่สามารถที่จะตกแต่งหรือประดิษฐ์เป็นดอกไม้ได้อีกด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะสำหรับใบตองนี่มีประโยชน์เลยทีเดียวนะคะ ส่วนดอกนะคะ ดอกของกล้วยเราก็จะเรียกว่าปีกล้วยนะคะนำไปทำอาหารได้ด้วยนะคะ หรือเอาไปทำแกง ใส่ปลานะคะ แกงใส่ไก่นะคะ หรือทำเป็นห่อหมกนะคะ ใส่หมูนะคะ ก็อร่อยทีเดียว อร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ หรือจะทำซุปแป้งนะคะ แล้วก็ทอดนะคะ อันนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งหรือทำยำนะคะยำหัวปีนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะในนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับต้นกล้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ส่วนของผลนะที่ มีหลายลูกเราก็จะเรียกกันว่าเป็นหวีนะคะที่เป็น เวลาเราเห็นที่มันเป็นเครือนะคะ รวมกันหลายหวีเขาจะเรียกเป็นเครือกล้วยนะคะ อันนี้เราก็คิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะคะสำหรับส่วนนี้นะคะ ส่วนของกล้วยก็มีนะคะสรรพคุณนะคะสำหรับต้นกล้วยมีทั้งประโยชน์มีทั้งสรรพคุณนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับกล้วยนี่ก็ถ้ายังดิบอยู่เนี่ยเราสามารถเอามาทำกล้วยฉาบนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยโอ้ชอบมากอาหารเลิศรสเลยทีเดียวนะคะสำหรับกล้วยนะกล้วยดิบนะคะ เรามาทำเป็นกล้วยฉาบนะคะ นอกจากทำเป็นกล้วยฉาบแล้วนะคะ เราก็ยังเอามาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็นำมาตำหรือมาบดนะคะ ก็จะแก้นะคะ แล้วก็มาชงกับน้ำดื่มนะคะ แก้โรคสำหรับกรดไหลย้อนได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับกล้วยดิบนี้นะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะสำหรับกล้วยดิบเมื่อสุกแล้วเนี่ยเราก็เอาไปทำกล้วยบวชชี นะคะ โอ้ นี่ถ้าเป็นเด็กๆนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยทีเดียวนะคะ สมัยที่เป็นเด็กๆนะคะ ก็จะชอบทานกล้วยบวชชีนะคะ นี่ก็คือนะคะ มีประโยชน์นะคะ เหมาะแก่การปลูกสำหรับบ้านเรานะคะ หลายๆครัวเรือนนะคะ ก็จะเห็นนะสำหรับการปลูกกล้วยนะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ฝากช่องด้วยนะคะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่นะคะสำหรับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มามอบให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ